ผมมาดูมาดูในเรื่องของการแก้หนี้กันบ้างนะฮะปัจจุบันนี้นะครับบสยเนี่ยเขามีการช่วย SME ครับแก้หนี้เติมทุนและก็เสริมสภาพคล่องนะครับตั้งเป้าว่าจะมีการปรับโครงสร้างหนี้ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน รายด้วยกันครับ บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมครับหรือที่เรารู้จักกันเนี่ยนะฮะว่าบสยเนี่ยเขาก็ขานรับนโยบายของรัฐบาลครับเดินหน้าให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ครับมีการเสริมสภาพคล่องแก้หนี้ยั่งยืนโดยมีการผนึกความร่วมมือกับบริษัท ซี พี Extra จำกัดมหาชนหรือห้างโลตัสนั่นเองนะครับให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ใน สอง มิติครับได้แก่ หนึ่ง นะฮะสนับสนุน SME ให้เข้าถึงสินเชื่อในระบบครับไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนะฮะเพราะว่านอกระบบเนี่ยอย่างไรซะดอกเบี้ยเนี่ยโอ้โหมหาโหดนะฮะ
ครับ
และก็ไม่ได้มีมาตรฐานเลยนะครับอ่ะถ้าเกิดต้องการสินเชื่อต่างๆนะครับเขาก็อยากให้ SME เนี่ยเข้าถึงสินเชื่อในระบบได้ง่ายมากยิ่งขึ้นก็จะได้มีเงินเนี่ยนะฮะเข้าไปหมุนเวียนในระบบของ SME นั่นเองนะครับสองครับมีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้กับ SME โดยให้จัดเตรียมวงเงินค้ำประกันสินเชื่อภายใต้โครงการ พี จี เอส สิบเอ็ด บสย SME ยั่งยืนไว้กว่า สองหมื่น ล้านบาทด้วยกันครับ
ทางนี้เองก็เพื่อเป็นการช่วยเหลือนะครับ SME แล้วก็กลุ่มเกษตรกรให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับและรองรับการช่วยเหลือลูกหนี้บสย.สามารถปรับโครงสร้างหนี้ผ่านมาตรการบสย.พร้อมช่วยนะครับจำนวนไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ราย คิดเป็นมูลหนี้ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านบาทเลยนะครับก็ขยายระยะเวลามาตรการปรับโครงสร้างหนี้ไปอีกหนึ่งปีด้วยนะครับถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจากเดิมเนี่ยจะสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมหรือวันนี้นะครับก็ผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการสามารถลงทะเบียนนะฮะผ่านทาง ไลน์ Official Account ได้ที่ แอท ที ซี จี เฟิร์ส นะครับหรือว่าที่บูธกิจกรรมบสย.พร้อมค้ำพร้อมช่วยจังหวัดต่างๆทั่วประเทศเลยนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ